สวัสดีครับ รอบนี้ก็มาถึงคิวสองหน้าแล้วครับ ขุนแผนแสนแสบ พิมพ์สองหน้า ข้าง ด้านหน้าด้านหลัง เห็นไหมครับ องค์พระก็จะหนาเหมือนเดิมครับ องค์พระจะหนา พิมพ์สองหน้า พิมพ์เจ้าปัญหา พิมพ์สองหน้า อันนี้มีสร้างจริงนะครับ มีสร้าง บางคนก็พี่บางคนอาจจะไปเจอโพสต์เก่าๆที่เขา พูดถึงกันนะ จริงๆแล้วมันคือไง อาจารย์ก็เอามาแจกแล้วเขาทำไว้เพื่อเนี่ยแหละเอามาแจกลูกศิษย์เขาไม่ได้เอามาขายไม่อะไรหรอก อาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะเอามาแจกเนี่ย ลูกศิษย์นะครับ เวลาช่วยงานกันแกชอบ แบบว่าลูกศิษย์มาช่วยงานกันเงี้ยไม่มีอะไรจะให้ไหมก็เนี่ย เอาพระไปเนี่ย ใช่ไหมเอานี่ไปเนี่ยอันเนี้ยของดีคือว่าแปลกกว่าชาวบ้านเขาเงี้ยใช่ไหม อย่างแบบที่เขาจะมีมิตรพิเศษน่ะแจกครับ แจกกับคนช่วยงานอะไรเงี้ยก็อย่าไปว่าเขาเลยเพราะว่า มันเป็นกำลังใจให้กับคนมาทำงานนะครับคนมาช่วยมันคุณ แบบเวลาคุณจะทำงานอะไรแล้วมีคนมาช่วยคุณเงี้ยโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอ่ะคุณ จิตใจเราจะรู้สึกไงรู้สึกดีใช่ไหมมีคนมาแบบมาร่วมแรงร่วมใจช่วยอ่ะอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน เขาก็ให้เป็นน้ำใจอ่ะแล้วเขา อาจารย์ก็ทำพระมาหลายรุ่นแล้วเขาก็รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอะไรไง ฮะนั่นก็เลยให้เนี่ยให้ กดแบบพิมพ์สองหน้ามา เพื่อจะเอามาแจกกับลูกศิษย์ให้เป็นกำลังใจเนี่ยนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็ พอมีคนได้แล้วก็เอาไปลงโชว์อย่างเงี้ยมีสองหน้ามีคนก็บ่นมาว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจ กันแล้วครับว่ามันแล้วแต่คนละมุมมองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้อาจารย์เขานั่งอยู่ที่โต๊ะวันนั้นใช่ไหมแล้วก็ ในเว็บเขาก็เถียงทะเลาะกันไปมา พอดีพี่คนนี้พี่โชติเล่าให้ผมฟังว่า เนี่ยอาจารย์เขาก็แจกมากำลังแจกให้พี่โชติแหละองค์หนึ่ง พอข้างหลังบ้านก็บอกว่ามีในเว็บทะเลาะกันใหญ่แล้วอะไรเรื่องเนี้ย อาจารย์ก็บอกงั้นกูไม่แจกแล้ว อาจารย์พูดอย่างเงี้ยงั้นกูไม่แจกแล้ว ของที่เหลือทั้งหมดก็อยู่ที่มูลนิธินะครับ ใครสนิทหรือใครอยากรู้ไปถามมูลนิธิได้ครับในมูลนิธิก็ยังมีอยู่ เนี่ยขุนแผนสองหน้ารุ่นแสนแสบนะครับ ที่มูลนิธิต้องมีอยู่แน่ๆครับเพราะว่าอาจารย์หลังจากนั้นอาจารย์ไม่ได้แจกไม่ได้ให้ใคร น่าจะนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่แจกแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไปขอเขาเขาอาจจะให้ก็ได้ ใช่ไหมเพราะองค์เนี้ยผมก็ได้จากหลานอาจารย์ สององค์อ่ะผมได้มาสององค์ได้จาก ผมบอกชื่อได้จากพี่เหลิมคนหนึ่ง และนี่ก็หลานอาจารย์อีกคนหนึ่ง ได้จาก เขาอีกคนหนึ่งโอเคครับ อันนี้ก็ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยเหมือนว่าเป็นผงพิเศษเข้มข้นนั่นนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีทุกองค์ที่ผมได้มา2องค์มีทุกองค์เนี่ย ผงพวกเนี้ย โรยไว้อีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นผงเข้มข้นหรือผงอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ฟันธงว่าเป็นผงอะไร นั่นเป็นผงที่พิเศษนะครับ แล้วก็เนื้ออย่างอื่นก็เหมือนปกติเดี๋ยวจะมาส่องดูอีกอยู่แล้วครับ แล้วอีกฝั่งก็จะโรยผงตะไบ มวลสารอันเนี้ยที่โรยด้านหน้าเนี่ย จะมีแค่พิมพ์สองหน้าเท่านั้นครับที่ผมเห็นนะไม่มี แบบอื่นไม่มี ผมยังไม่เห็นมีขนาดตะกรุดทองคำตะกรุดปราชิกแล้วก็ลองพิมพ์ยังไม่เห็นมวลสารชิ้นแบบนี้นะครับก็อย่างนี้ครับอาจารย์เขาจะให้แบบพิเศษให้กับ ลูกศิษย์ที่ช่วยงานจริงๆ เขาก็จะแบบหาของที่มันเฮ้ยมีแล้วเกิดความภูมิใจครับว่า ตัวเองมีแบบนี้แบบนี้นะมันก็จะแตกต่างจากคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็จะมีแค่เนี่ยผงตัวเนี้ยจะมีแค่สองหน้าเท่านั้น พอองค์ที่แล้วมันก็มีมวลสารแบบนี้ ที่ผมมีนะ แต่โอ้ผมได้มานานแล้วองค์นั้นอะองค์สองหน้าที่ได้องค์แรกได้มานานองค์นี้องค์ที่สองที่ชีวิตผมแค่นี้นี่แต่ผมก็ได้มาหลายปีแล้วองค์นี้ โอเคครับเดี๋ยวมาซูมมาส่องดูครับ นี่ครับซูมมาก็ด้านหน้าก่อนเลยโอ้เนี่ยมวลสารเนี่ยผมเห็นมัน น่าจะมีมวลสารเด็ดๆเยอะนะครับ เป็นไง อันเนี้ย ซีรีส์เนี้ยคุณจะได้เห็นแบบทุก <coughs> ไอ้นี่เลย ทุกเนื้อทุกแบบเลย ที่หาดูกัน ไม่ครบอ่ะจะครบแน่ครับ เนี่ยครับ นี่ เนี่ยที่ผมบอกว่ามีเป็นผงพิเศษอ่ะไม่รู้ผงอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นผงอะไร นี่ แต่มีอยู่ในพิมพ์สองหน้า แต่มีในแค่พิมพ์สองหน้า จะโรยแล้วก็กดไปพร้อมพระด้วยนะครับเนี่ย คือว่ากดเป็นหน้าพระอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็โรยไปอีกทีแล้วกดอีกทีเพราะว่า มีบางชิ้นฝังลงไปในพระด้วยเห็นไหม นี่แหละ เหมือนตอนกดตะกรุดทองคำเขากดเป็นองค์พระก่อนนะแล้วก็วางตะกรุดลงไปแล้วค่อยกดทับไปอีกที เนี่ยเขา มวลสารเนี่ยนะนี่ไง เนี่ยฝังลงไปเลย ในแขนเนี่ย ซูมเลย เนี่ยเห็นไหมฝังลงไปเลย เนี่ย ฝังไว้ในองค์เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยถ้าซูมดูมันก็จะชัดละเอียดแบบนี้นะแต่ว่า มันก็จะ ฟอร์มโดยรวมก็จะไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวเราซูมออกก่อน ประมาณ25 24ดูนี่ครับ เนื้อเยอะนะ มวลสารเยอะนะ พิเศษจริงๆอ่ะผมบอกให้ แล้วมีน้อยด้วยนะครับมีน้อย คุณจะได้พบเห็นน้อยแน่นอนครับ น้อยมากๆ คุณจะไม่ค่อยเจอแน่นอน ลองเสิร์ชหาดูได้เลย พิมพ์สองหน้าขุนแผนแสนแสบพิมพ์สองหน้า คุณเจอไม่กี่องค์หรอกครับ เพราะว่าอาจารย์เขา ไม่แจกเลยเขาอะ ทะเลาะกันเงี้ยเขาไม่แจกไม่ให้ใครเลย ปัญหาเยอะนัก <laughs> โอเค มาดูอีกด้านนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับผมว่า <coughs> เพราะว่าคนที่อันนี้ก็รู้จักกันหมดครับ แต่ว่าเขาอาจจะแบบเป็นมุมมองของใครแต่ละคนครับไม่เป็นไร แต่ไม่มีใครว่าใครหรอกครับผม นี่ ก็ลูกศิษย์ หลวงปู่ทิมก็ทั้งนั้นนะครับ ไงมีอะไรก็ต้องเจอกันอยู่ดี ไม่ได้ทะเลาะกันหรอก ตอนนี้เขาก็เคลียร์กันเข้าใจแล้วล่ะครับ เคลียร์กันเข้าใจแล้ว บางคนไม่เจอไม่รู้ก็ เอาหยิบเรื่องนี้มาพูดทีหลังอีกจริงๆเขาก็เคลียร์กันจบไปแล้ว ว่ามีจริง อาจารย์เป็นคนทำอาจารย์เป็นคนสั่งให้คุณเนากด เราก็ทำขุนแผนมาหลายรุ่นเขาก็ทำสองหน้ามาแทบจะตลอดครับ แทบตลอด เขาก็ทำแปลกๆนี้มาอยู่แล้ว นี่ดูพิมพ์ เห็นไหมมันมีอะไรให้เราดูเยอะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยแล้วไม่ค่อยได้ผมไม่ได้เอาออกมาเลยเนี่ย นี่ผมจะเก็บไว้อย่าง ซองนี่จะเปื่อยหมดแล้วเนี่ย บางรุ่น บางทีบางรุ่นนะผมเช่ามาผมเก็บไว้ หยิบมาถุงแบบ ถุงกับแก๊ปนี่แบบกรอบแล้วอะ เป็นผงไปแล้วก็มี เดี๋ยวจะให้ดูวันหลังนะ รุ่นไหนรุ่น มันมีรุ่นปี57อ่ะผมใส่พร้อมถุงนะเก็บในลังไว้ ถุงนี้กรอบลงไปกองกับพื้นหมดแล้ว นี่ครับ ผงตะไบ ด้านหนังอีกด้านหนึ่งเป็น ผงมวลสารพิเศษ เป็นไงครับแปลกของแปลก โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปนะครับขุนแผนพิมพ์สองหน้า ขุนแผนแสนแสบพิมพ์สองหน้าครับ โอเคครับสวัสดีครับ